สวัสดีครับวันนี้จะมาจัดเซตเลี้ยงให้ดูนะครับเป็นเซตเลี้ยงขนาดกลางนะครับโดยมาจากร้าน Diary isopod นะครับถ้าสนใจก็ลองหาซื้อได้ตาม Shopee หรือว่าทักไปที่ Facebook Page ได้เลยครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาจัดให้ดูนะครับอันนี้กล่องก็จะเจาะรูให้แล้วนะครับตรงนี้ นี่เลยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นเปลือกไม้ผุนะครับชิ้นที่2ก็จะเป็นใบก้ามปูเลยอันนี้ ต่อไปก็อาหารปลาแผ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหินปะการังเอาไว้ให้น้องๆลอกคราบกันนะครับ ส่วนไปก็จะเป็นปลาแห้งนะครับผม แล้วก็กระดองปลาหมึกครับ นี่สเปกนัมมอส ต่อไปก็จะเป็นดินนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะ ทำให้ดูครับว่าจัดยังไงดีครับเห็นลูกค้าชอบถามมาเยอะ พอสมควรครับว่า ควรจัดยังไงดี ก่อนอื่นก็ใส่ดินลงไปเลยนะครับ นี่ก็เราก็ใส่วัตถุดิบรองพื้นไปเลยครับ ใส่ดินลงไปวัตถุดิบปูพื้น อันนี้จะใส่หมดก็ได้ไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะครับใส่แค่พอดี เราก็ดูครับ อันนี้เราก็ใส่เพิ่มไปครับคือใส่แค่พอให้น้องมุดเล่นนะครับไม่ต้องใส่เยอะก็ได้เพราะว่า ด้วยนิสัยของ isopod จะ ไม่ลง ลึก เท่าไหร่ครับ อันนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปครับก็ฉีดน้ำเลยครับนี่ครับ กี่ แอดจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับเป็นฝั่งแห้งกับฝั่งชื้นแล้วก็ฉีดไปแค่ ข้างเดียวก่อนฉีดแค่พอชื้นนะครับไม่ได้ให้แฉะนะครับ ต่อไปเราก็มาตกแต่งนะครับ แอดจะใส่เป็นสเปกนัมมอนครับ พวกนี้แอดจะเอาไว้ตรงแบบพวกชื้นๆหน่อยนี่ให้มันอยู่โซนชื้น อันนี้ลูกค้าจะจัดยังไงก็ได้นะครับไม่ต้องจัดตามแอดก็ได้ ต่อไปก็เป็นใบ ก้ามปูครับ ก็ใส่พอประมาณนี้ครับไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ให้แบบให้น้องได้แหก ต่อไปก็เป็นกระดองปลาหมึกนะครับ อันนี้ครับน้องไม่ได้กินดุขนาดนะครับแค่กินเหมือนเสริมแคลเซียมครับเราไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ใส่เยอะแล้วเหม็นคาวกลิ่นปลาหมึกครับ ต่อไปก็ เศษปะการังครับก็ ใส่ให้หมดเลย ใส่อีกมุมหนึ่งก็ได้ครับแบ่งเป็นมุมไปเลยนี่เพราะว่าจัดเรียงตู้ ต่อไปก็เปลือกไม้นะครับนี่เลย นี่ เปลือกไม้ของทางร้านนี่ต้มให้แล้วนะครับต้มแล้วก็ตากแดดให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าก็สามารถนำไปใช้ได้เลย นี่แล้วก็วางตรงกลางกล่อง นี่ ต่อไปครับเราก็มาใส่พวกอาหารให้น้องๆกันนะครับอันนี้ ปลาแห้งก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับถ้าใส่เยอะมันจะมีพวกแบบว่า ลาเลอขึ้นได้ครับเพราะว่าใส่ไปถ้าน้องกินไม่หมดมันจะเสียเราก็ใส่แบบ ต้องดูครับว่าปริมาณน้องเท่าไหร่ไม่ต้องใส่เยอะ แอดแนะนำว่าถ้าหมดก็ค่อยเติมดีกว่านี่ ส่วนอาหารปลาแผ่น ก็ไม่ต้องใส่เยอะเหมือนกันนะครับไอ้พวกนี้ นี่ ถ้าใส่เยอะแล้วถ้าลูกค้าไม่มีสปริงเทลมันจะมีราขึ้นแน่นอนครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพกล่องนะครับ เป็นไงบ้างครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับไม่ต้อง ตกแต่งอะไรเยอะก็คือ เอาน้องลงได้เลยครับ โอเคครับก็ขอขอบคุณครับ